มันก็สอนอย่างดี
สวัสดีครับ FC ครับ
ฉันก็ออกไป
ตัว M หายไปตัวหนึ่งแล้วนะครับ ขาด เดี๋ยวค่อยซ่อมบำรุงนะครับ อยู่ในช่วงของการฉลองงานกฐินนะครับ บ้านตะไก้ ตำบลห้วยราชา อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ กับชุดปิดถนน
<laughs>
ชุดปิดถนนนะครับ
โจยประจอม
นี่ครับ
โจยขน้อยก็
สิ่งที่ภาพยนตร์น่ากลัวที่สุด
ขนุนหน่วยใหญ่ๆ
ก็คือไฟเนี่ยครับ
เราก็เคยนะบอก
ไฟเต็มเลยนะครับพี่น้อง
แค่ขน้อย
เต็มๆ ครับ
ตัวใหญ่ที่ประจอมเนี่ยฮาเลย เออ ฮาตังเลย เพราะว่าไอ้ปัน ไอ้ปัน ไอ้จังไรใหญ่
ไฟเต็มๆ นะครับ เข้าจอเต็มๆ เลยนะครับ
กระโดดดิ
ก็จะมีในส่วนของภาพยนตร์นะครับ ทีมงานอั่งเปามูฟวี่นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของด้านในก็จะเป็นในส่วนของศิลปินโคราชนะครับ ท่านพ่อกำปั่นบ้านแท่นนะครับ กำลังเริ่มทำการแสดงแล้วนะครับ ทีมงานอั่งเปาก็กำลังจะเริ่มเช่นกันนะครับ อยู่ในส่วนของนะครับ รอให้ทางเจ้าภาพแจ้งกำหนดการว่าจะให้เริ่มฉายได้หรือยัง
สามคนนั้นทำไมยังนานลงกันหลาย มันดึกมันดื่นแล้วน้องเอ๋ย
เต็มๆ ครับ
อย่าทำเฉย ทำเหมือนเกรงใจเจ้างาน ถ้าเป็นเจ้าเงินจะนา มึนอยู่ทำไม มึนอยู่ทำไม เห็นใจพ่อแม่ แล้วอย่ามัวแต่ทำหมอ ทำมาเมียนนะ รู้ว่ากันนี้มีเพลงพี่น้อง
ฟังเพลงโคราชนะครับ ไปพลางๆ ด้วย
ชมไม่คนพอ
อยู่ในช่วงของ
จงห่อนมขึ้นมาเชิดมาชู ทั้งหนุ่มสาวเฒ่าแก่มาลงแล ลงดูให้คิวกอง ปั้นวงเดินเสด็จลงเนื้อดิน มาเล่นก็ดีอุ่นใจอยู่ดอก เพราะว่าเจ้าภาพ
สนจิตสนใจเซตนี้นะครับ
สายคนโคราช
สอบถามได้นะครับ
เป็นคนโคราชแท้ๆ แถวๆ บ้าน
จำกัดด้วยพื้นที่นะครับ เพราะว่าทางด้านพื้นที่
บ้านแชะ
จัดตามพื้นที่นะครับ
แสดงว่าเขาเป็นคนโคราช เขาไม่ใช่เขมร
ลูกครึ่ง ลูกครึ่ง
วันนี้วางตู้หน้าจอนะครับ เสียงกลางไม่ได้เอาแขวนนะครับ เนื่องจากเราลืมเอารอกนะครับ เราไม่ได้เอารอกกับชุดแขวนมานะครับ
ตรงนี้แหละ
ก็เลยวางหน้าตู้เลยนะครับ
นี่ โอ้ นี่มันสูง เวทีสูง โอ้ มาที่คอนก็เล่นตรงนี้ ทีเดียวตรงนี้นี่ โอ้
โอ้
เวทีสูง
เวทีมันสูง
วันนี้ก็กลัวกำปั่นตกเวทีก็เลยทำต่ำลง
หมอเพลงผู้หญิงก้าวขาขึ้นยาก ก็เลย กลัวคนที่นี่ที่จับไป
ในส่วนของไฟนะครับ
อ๋อ นี่ตัวนี้ว่า ตัวนี้มันขาด ขาดยังไง
เอ้ย อย่างนั้นคิ้วโก่งนี่พอปันวงเดือนดอกเนื้อเสด็จ ดวงนาก็เบานาวาสนาเอ้ยหนูการ
ภายในงานนะครับ เพลงโคราชกำลังเริ่มนะครับ กับคุณพ่อกำปั่น บ้านแท่น
ลงดิน ขอบคุณแฟนๆ เพลงว่าโคราชเอง ชมศิลปินไม่หลงบนหลงเดาว่าหลงก้าวหลงเดิน ให้มาสมานางมาเพราะธุระนางเมียผัวอย่าพันกันกับพี่แล้วอย่ามัวแต่นั่งเมิน มัวแต่นั่งเมินถึงเวลาแล้วยังเชิญ ให้นางนามาเขานับวานมันซื่นตะวันขึ้น นี่มันสายมาเต้น